ขอสวัสดีทุกคนนะครับ และต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องรักษาคืนนี้นะครับ Welcome everyone tonight. Welcome to um, Healing Room. We will continue to worship and continue to encourage together each other through the word, through the worship. Tonight, worship together. Mm. You are worthy of praise, our worship is you alone, my King Jesus. พระองค์ผู้เดียวสมควรรับความสรรเสริญ ฉันวางชีวิตตรงหน้าบัลลังก์ของพระองค์พระองค์ผู้เดียวสมควรรับคำสรรเสริญ ฉันวางชีวิตตรงหน้าบัลลังก์พระองค์ Jesus, you are you alone are worthy of my praise. I gave my life before you at your throne. For you alone, for you alone are worthy of my praise. I gave my life before you at your throne. For you alone, for you alone are worthy Of my praise. I give my life before you at your throne. Oh, you alone, for you alone are worthy of my praise, my worship, for you alone, Jesus, for you alone, Father. Oh. Mm. You alone worthy my praise, my worship. พระองค์เท่านั้นที่สมควรรับคำสรรเสริญจากฉัน พระองค์เท่านั้นสมควรรับการนมัสการจากฉัน พระองค์ผู้เดียวสมควรรับคำสรรเสริญจากฉัน ฉันวางฉันวางชีวิตตรงหน้าบัลลังก์พระองค์ พระองค์ผู้เดียวสมควรรับคำสรรเสริญ โอ้ใช่แล้วพระองค์ทรงสมควรรับคำสรรเสริญจากฉันวันยามค่ำไม่มีใครอีกแล้วสมควรรับคำสรรเสริญเพียงพระองค์เพียงพระองค์ผู้เดียวสมควรรับคำสรรเสริญจากพวกเรา จากใจ จากหัวใจ วิญญาณนมัสการพระองค์ทุกครั้งที่นมัสการ พระองค์ทรงสู้แทนเรา ทรงสู้แทนเรา When we worship to Him with our heart and spirit and spirit and truth, oh, God will fight for us. And we are fight, He will fight for us. And you be still and know that I am God, that I am God. Among the nations, among the earth, there will be still, there will be quiet, and know you are God, you are Lord, you are everything, you are Almighty God, Jesus. Over two thousand years ago, how you working today, forever, future, you will be the same. We trust you alone, Jesus. No matter where you are, Jesus, you are always been my God. โอ้ พระองค์ สมควรรับคำสรรเสริญ ในค่ำคืนนี้นะครับพี่น้องครับเราอยากจะศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าด้วยกันสักตอนหนึ่งนะครับ ใน สดุดีบทที่สี่สิบหกข้อสิบ บอกกับเราว่า จงนิ่งเสีย และรู้เถิดว่า เราคือพระเจ้า เราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางบรรดาประชาชาติ เราเป็นที่ยกย่อง ในแผ่นดินโลก Hmm. Thank you, Jesus. Tonight, the word of God is Psalms forty-six, verse ten said, Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations, and I will be exalted in the earth. God command us, be still, quiet, and know that our living God who created be with us and help us. และก็ในอีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อพระคัมภีร์นี้สอนเราว่าให้เราเงียบสงบในพระเจ้า และรู้เถอะว่าเราเป็นพระเจ้า เหตุฉะนั้นพระคำพระเจ้ากล่าวไว้ว่าให้เรา นิ่งเงียบสงบและรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ในขณะที่เรา อยู่ในช่วงกักตัวเองอยู่สิบสี่วัน ผมได้ ใช้เวลากับพระเจ้า ในการเลี้ยงดูของพระเจ้า วันแรก ตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มกักตัวนะครับ พระเจ้าก็ส่ง อาหารจากพี่น้องคริสเตียน วันแรกที่เริ่มกักตัวนะครับมาเลยทันทีทันทีได้ได้ แล้วก็ อาหารนั้นกิน ได้จนถึงสองวันที่แล้วนี่เอง วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ วันพฤหัสวันพุธที่แล้ว แล้วก็เหลือข้าวถุงสุดท้ายแล้ว แล้วก็ได้ใช้เวลาใช้ความเชื่อกับพระเจ้าและคิดถึงเรื่องของเรื่องราวของเอลียา ใน หนึ่งพงศ์กษัตริย์ บทที่สิบเจ็ดนะครับ ข้อสามบอกว่า พระเจ้าบอกกับเอลียาว่า จงออกจากที่นี่ไปตะวันออก และซ่อนตัวข้างลำธาร คิริต ซึ่งอยู่ทางตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน เจ้าจะดื่มน้ำจากธารลำธาร และเราจะได้สั่ง และเราจะได้ สั่งฝูงกา ให้เลี้ยงเจ้าที่นั่น และข้อหก เราก็เห็นว่า ขณะที่เอลียาอยู่ที่นั่นนะครับ น้ำก็แห้งไปลำลำธารนั้นก็แห้งไป และก็พระเจ้าก็ทรงสัตย์ซื่อนะครับบอกและพระเจ้าก็ทรง ฝูงกานะครับนำขนมปังและเนื้อมาให้ท่านในเวลาเช้า และก็ในเวลาเย็น ในช่วงโควิด ดูซิว่าพระเจ้าจะเลี้ยงดูขนาดไหนถ้าเราไว้วางใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับพระเจ้า ในวันใด ทันทีใดวันนั้นที่ผมได้อ่านเรื่องนี้อยู่กำลังศึกษาอยู่ ข้าวก็กำลังจะหมดไม่ใช่ว่าเราไม่มีที่จะไปซื้อกินแต่เราใช้ความเชื่อดูว่าพระเจ้าจะทำยังไง แล้วก็พี่น้องได้ติดต่อมาบอกว่า brother พี่ น้องพี่ คุณต้องการอะไรไหม คุณต้องการข้าวใช่ไหมคุณต้องการอาหารใช่ไหม ผม ซาบซึ้งพระเจ้า พวกเขาก็ซื้อสิ่งเหล่านี้มาให้กับผม และก็ วันนั้นเมื่อวาน ตื่นขึ้นมา มีคนซื้อเนื้อซื้อไก่ซื้อไข่ ตอนเช้ามาวางไว้ที่หน้าบ้าน และแปลกมาตอนเย็นด้วย มีเนื้อกับไก่ ไก่พื้นเมืองด้วยรอบนี้ เขาก็มาส่งให้ผมที่นั่นขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้า เมื่อเรานิ่งสงบในพระเจ้าพระเจ้าจะทำงานเอง The Lord said, be still and know that I am God. While our family isolate, quarantines forty days. Since we start quarantines ourselves in home, cannot go everywhere. So we start to believe Jesus to look after us. And since we start first day, our brother and sister from our church brought some food and some drinks, and we can eat until last two days ago, the, the last bag of rice. That Thai people is very important for rice, right? And I start to think about and read Elijah in the Word of God. It's First Kings seventeen verse three to four said, God taught to Elijah, said, get away from here and turn eastward and hide by the brook Kerith, which flows in the Jordan. And it will be that you shall drink from the brooks. And I have commanded the ravens to feed you there. In the Thai Bible verse says, I command the ravens or bird to feed you. The bird will bring you the bread and meat in the morning and evening.
So two days ago, Wednesday, for the last batch of rice, as I said, very important for us. I think about, um, meditate this word. Brothers and sisters, just message to me. Hey, brother, do you need food or not? Let me know, let us know. And food will be coming, keep coming, keep coming from that day. Like this. Praise Lord. Our God will be with us. I want to let you know, our God never lie. Whatever He said, He will be the same over two thousand years ago. And since created the world, still, still the same today. For you, for me, for everyone who put trust God hundred percent, God will put trust you hundred percent and feed you and look after you. Hallelujah. Whatever you f- fight, no matter what are you fighting now, no matter what you're thinking now, the Lord says, I be with you. Be still and know that I am God, your God, your healer, your provider. Oh, hallelujah. Surya Rababa. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. ขอบคุณพระเยซู ขอบคุณพระบิดา ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ เรารู้ว่าพระองค์อยู่กับเรา พระองค์ไม่เคยโกหก พระองค์ไม่เคยละสายตาเรา พระองค์ดูแลเราอยู่ ทุกวินาที ทุกก้าวที่เราเดิน ทุกสิ่งที่เราต้องการ พระองค์ทรงเป็นผู้รักษา พระองค์เป็นผู้ทรงจัดเตรียม พระองค์เป็นผู้เลี้ยงดู ของเราไม่ต้องกลัว ให้เราเงียบสงบอยู่ในพระเจ้า และรู้เถอะว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ พระองค์อยู่กับเรา ไม่มีสิ่งใดที่พระองค์ทำไม่ได้ พี่น้องครับในค่ำคืนนี้ อยากจะฝากไว้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้โดยพระเจ้า I would like to encourage you tonight, all you. All things are possible in God, through God, by God. Hallelujah. Thank you, Jesus. God bless you, everyone tonight. God bless you, everyone tonight. Hallelujah. Bless is yours. Healing is yours. Favor is yours.
And for me too. พระพรรักษาเป็นของพวกท่าน ความโปรดปรานเป็นของพวกท่าน การจัดเตรียมเป็นของพวกท่าน และของผมด้วย พระเจ้ารักษาทุกๆคนในขณะที่เรานมัสการอยู่นี้ ให้ไว้วางใจพระเจ้าและว่า พระเจ้าอยู่กับเรา พระเจ้ารักษาเรา ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า ไว้วางใจในพระเจ้า เอเมน โอ้นมัสการพระเจ้าสุดท้ายด้วยกัน ทรงเป็นกำลัง หาใครเทียบพระองค์ พลังจากพระองค์ ประทานแก่ข้าทรงเป็นความหวัง วางใจในพระองค์ หามีใครเทียบได้ ทรงโปรดประทานในความยิ่งใหญ่แห่งพระคุณ โดยพลังแห่งนามพระองค์ ทรงโอบข้าไว้ ทรงอุ้มชูข้าความรักพระองค์ มั่นคงดาผาใหญ่ ลึกซึ้งดังทะเล ทรงโปรดประทาน You are my strength, strength like no other, strength like no other, Reaches to me. Thank you, Jesus. ขอบคุณพระเยซู พระเจ้าอวยพรทุกๆคน